สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ใน Volvo V หกสิบ นะฮะ กับงาน Kustom Build ที่สวยที่สุดเลยนะฮะ V หกสิบ เราทำได้ครับ ขอบคุณมากครับ แฟนๆ Volvo โอเค ก็ทราบแล้วฮะ Android ครับ เอ่อคุณลูกค้ามาไกลจากจังหวัดแพร่ฮะขอขอบคุณมากครับ ก็มีนะฮะ ในส่วนของจุกครับ ฟังเพลงฮะ วางฟังจุกไปที่ Google Map ได้เลยครับ ไม่มีปัญหาครับ ชอบมาติดตั้งงานนี้ก็พิมพ์ชื่อผมคุณต้นนะฮะ
I
แค่นี้ครับ
am so in love with you.
โหลดแอปเพิ่มเรียกว่า Play Store
Whatever you want to do is all right with me.
นะครับ ได้หมด
You make me feel so brand new.
ทำไมส่วนอสุกะทีวีครับ
เหรอทำไมอ่ะ
And I
จุกแป๊บหนึ่ง
wanna
โอเคครับอสุกะทีวีครับ
แฟนพูดแบบมีกิจจลักษณะเออ
เปลี่ยนช่องโดยใช้รีโมทนะที่มาครับ
วันนี้เราจะได้มี anniversary เออมีเรื่อง
อ่าครับผม เอาอสุกะแล้วหลบมาครับปุ๊บ กลับมาฟังจุกต่อครับ
spend my whole life.
และไฮไลท์ครับไฮไลท์เรียกว่า 3D สามร้อยหกสิบองศาเดี๋ยวขับเคลื่อนออกไปเลยครับ
Let me say it since, since we've been together,
ติ๊กซ้ายครับ ภาพสลับมาทางด้านซ้ายดีครับ
loving you forever
มั่นใจเป็นอย่างยิ่งครับ ติ๊กขวาครับ
is what I
ภาพสลับมาทางด้านขวานี่ครับ มั่นใจเป็นเต็มร้อยกันไปเลยครับ
yeah.
นี่ครับ
Oh, let me be the one you come running to.
standby ถอยหลัง ทุกมุมมองทุกองศาเลยนะฮะ
'Cause I'll never be
ติ๊กนี่ครับ แหมติ๊กซ้ายติ๊กขวา
untrue.
ดูกันให้ชัวร์ๆไปเลยครับ
Oh,
โอเคครับถ้าสนใจติดตั้งแบบนี้ติดต่อให้ผมครับต้น ศูนย์แปดหนึ่ง หกหกสอง สี่สี่หกเก้า แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ